พี่คิดว่าผิวหน้าดีอยู่แล้วใช้ครีมทาหน้าบ้างไม่ใช้บ้างสุดท้ายนะฝ้าขึ้นจนหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นปื้นๆไปหาหมอก็ไม่หายเลเซอร์ก็แล้วยาหมอทาก็ไม่หายก็เลยลองสั่งมาทานดู3กล่องพอเข้ากล่องที่3แค่นั้นแหละมันเริ่มจางลงจริงๆนะดูสิดูหน้าพี่สิฝ้าหายไปเลย พี่คิดว่าพี่เป็นคนที่มีผิวหน้าดีอยู่แล้ว เพราะตั้งแต่วัยรุ่นจนวัยกลางคนน่ะหน้าพี่ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ ผิวเรียบเนียนมาตลอดเลยนะไม่มีสิวเลยก็เลยปล่อยตัวปล่อยใจใช้ครีมทาหน้าบ้างไม่ใช้บ้างครีมกันแดดก็ไม่ได้ทาเลยนะสุดท้ายก็ฝ้าขึ้น จนวันหนึ่งอ่ะพี่กำลังแต่งหน้าเห็นจุดๆขึ้นที่หน้าพี่ก็ยังไม่สนใจนะ แล้วฝ้ามันก็ค่อยๆลามขึ้นเรื่อยๆจนหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นปื้นๆ พี่ก็พยายามแต่งหน้าปกปิดนะ แต่มันก็เอาไม่อยู่ พี่ก็ไปตามหาครีมดีๆมาใช้อะไรที่เขาว่าดีว่าเลิศพี่ก็ซื้อมาหมดแล้วแรกๆทามันก็จางพอใช้ไปสักพักหนักกว่าเดิมไปหาหมอเขาบอกว่าที่เป็นฝ้าหนาขนาดเนี้ยเพราะแพ้สารสเตียรอยด์รักษากับหมอพี่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะเลเซอร์ก็แล้วยาหมอทาก็ไม่หายวันหนึ่งพี่กับลูกสาวเห็นโฆษณาออริต้าบน Facebook พี่ก็เลยหาข้อมูลดูว่ามันมีความเชื่อถือได้ไหมก็เห็นว่าคุณเต๋าสโรชาเป็นคนโฆษณาและเจ้าของแบรนด์เขาก็เป็นเภสัชกรด้วยนะส่วนผสมของออริต้าก็มาจากธรรมชาติ พี่เห็นรีวิวคนทานกันเยอะแล้วฝ้าก็หาย พี่ก็เลยลองสั่งมาทานดู3กล่องตอนทานกล่องแรกมันก็ยังไม่จางนะแรกๆพี่ก็ท้อแต่ก็ยังทานอยู่เพราะว่าซื้อมาแล้วปรากฏว่าพอเข้ากล่องที่3แค่นั้นแหละมันเริ่มจางลงจริงๆนะตอนเนี้ยพี่ทานมาจะ10กล่องแล้วนะ ดูสิดูหน้าพี่สิฝ้าหายไปเลย ดูสิ ลองมาดูรีวิวของพี่ก่อนทานในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ทำสินค้าดีๆออกมาฝ้ากระมันหายจริงๆวันนี้พี่ขอยืนยันอีกเสียง พี่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ